สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังเสียงธรรมสุขใจ Channel จากรายการเสียงธรรมสร้างสุข วันนี้นำเสนอพุทธประวัติเรื่อง พระราธเถระ พระภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย พระราธเถระ เป็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล เป็นหนึ่งในสาวก แปดสิบ องค์สำคัญของพระพุทธศาสนาบวชเมื่อวัยชรา เป็นศิษย์ของพระสารีบุตร ท่านเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย และได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า ท่านเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านผู้มีปฏิภาณ คือมีญาณแจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนา ขอเชิญติดตามรับฟัง พระราธเถระ พระภิกษุผู้ว่าง่าย สอนง่ายค่ะ พระราธะเกิดในตระกูลพราหมณ์ ในเมืองราชคฤห์ แคว้นเดิมของท่านนั้นจัดว่าอยู่ในชั้นเศรษฐี มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่เมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา ถูกภรรยาและบุตรธิดาทอดทิ้ง ต้องกลายเป็นคนยากจนอนาถา ไร้ที่พึ่งอาศัย ต้องเลี้ยงชีพด้วยการอาศัยพระภิกษุอยู่ในวัดพระเวฬุวันมหาวิหาร ท่านได้เรียนรู้ว่าชีวิตพระเป็นชีวิตที่สงบไม่วุ่นวาย จึงปรารถนาจะมีชีวิตที่สงบอย่างนั้นบ้าง วันหนึ่งจึงเข้าไปหาพระที่คุ้นเคยกัน แล้วแจ้งความประสงค์ให้ทราบ ไม่มีพระรูปใดรับบวชให้ และไม่มีภิกษุรูปใดที่จะสงเคราะห์บวชให้ ทำให้เกิดความทุกข์ใจจนร่างกายซูบผอม หน้าตาผิวพรรณหม่นหมอง วันหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วกราบทูลให้ทราบถึงความประสงค์ของตน พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูอุปนิสัยของท่านแล้ว เห็นว่า แม้จะแก่แต่ก็จะสามารถบรรลุอรหัตผลได้ จึงตรัสสั่งให้ประชุมสงฆ์ รับสั่งถามว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดระลึกถึงอุปการคุณของราธพราหมณ์ผู้นี้บ้าง ขณะนั้น พระสารีบุตรเถระ ซึ่งอยู่ในที่ประชุมนั้นด้วย ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ระลึกได้ พระเจ้าค่ะ คือวันหนึ่ง ข้าพระองค์ได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ พราหมณ์ผู้นี้เคยได้ถวายอาหารข้าวสุกแก่ข้าพระองค์ ทัพพีหนึ่งพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาได้สดับแล้ว ตรัสยกย่องพระสารีบุตรเถระว่า เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที แล้วมอบราธพราหมณ์ให้ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ดำเนินการบวชให้ และทรงประกาศยกเลิกการอุปสมบทด้วยวิธีไตรสรณคม ที่พระองค์ทรงอนุญาตไว้แต่เดิมแล้ว ทรงอนุญาตการอุปสมบทด้วยวิธียติจตตุตถกรรม อันเป็นวิธีอุปสมบท โดยมีสงฆ์เป็นใหญ่ พระสารีบุตรเถระ เป็นพระอุปัชฌาย์รูปแรก และพระธาระเป็นภิกษุผู้ได้รับการอุปสมบทด้วยวิธีนี้เป็นรูปแรก การอุปสมบทด้วยวิธียติจตุตถกรรมนี้ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเมื่ออุปสมบทแล้ววันหนึ่ง ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลขอให้พระพุทธองค์ ตรัสสอนธรรม อันเป็นทางปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า ดูก่อนราธะ สิ่งใดเป็นมาร เธอจงรักความพอใจในสิ่งนั้นเสีย สิ่งที่เรียกว่ามารคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ซึ่งเป็นสภาพไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นของมิใช่มีตัวตน มีความเกิดขึ้น ดำรงอยู่ เปลี่ยนแปลง และสูญสิ้นไปเป็นธรรมดา ดังนั้น เธอจงละความพอใจในสิ่งอันเป็นมารเหล่านั้นเสีย พระราธะรับเอาพระโอวาทนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติ แต่ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมทันที หลังจากบวชเนื่องจากจิตใจไม่สงบ ทั้งนี้เพราะไม่ได้รับความสะดวกเรื่องอาหาร แต่ละวันท่านได้อาหารไม่พอฉัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะท่านเป็นพระบวชใหม่ นั่งบนอาสนะท้ายสุด เวลาฉันอาหารในโรงฉัน ในโรงฉันมีพระจำนวนมาก อาหารต้องแจกจ่ายตามกันตามลำดับอาวุโส จึงไม่ค่อยเหลือถึงท่าน พระสารีบุตรผู้เป็นอุปัชฌาย์ทราบถึงความลำบากของท่านในเรื่องนี้ จึงได้แก้ปัญหาด้วยการนำพาท่านไปจาริกในสถานที่ต่างๆ ซึ่งทำให้ท่านได้อาหารพอฉัน ครั้นได้อาหารพอแล้ว ท่านกลับมีร่างกายแข็งแรง จิตใจเริ่มสงบ ประกอบกับได้พระสารีบุตรเถระ คอยแนะนำพร่ำสอนอยู่เนืองๆ ท่านเป็นคนว่าง่าย ปฏิบัติตามที่พระอุปัชฌาย์พร่ำสอนทุกประการ แล้วเข้าใจได้เร็ว ไม่นานนักก็บรรลุพระอรหัตผล หลังจากนั้นพระสารีบุตรเถระได้พาท่านมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ตรัสถามว่า ดูก่อนสารีบุตร พระราธะสัทธิวิหาริก ศิษย์ของเธอเป็นอย่างไรบ้าง ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เธอเป็นผู้ว่าง่าย สอนง่าย แนะนำสั่งสอนตักเตือนอย่างไร ก็ปฏิบัติตามแต่โดยดี ไม่เคยโกรธเคืองเลยพระเจ้าข้า ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ว่าง่าย สอนง่าย พระบรมศาสดาทรงสดับแล้ว ตรัสสอนให้ภิกษุทั้งหลาย ถือเอาพระราธะเป็นแบบอย่าง ในการเป็นผู้ว่าง่าย สอนง่าย และทรงยกย่องพระราธะในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าบุรุษทั้งหลาย ในทางผู้ว่าง่าย และผู้มีปฏิภาณ คือเป็นผู้มีความรู้แจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนา อยู่มาวันหนึ่ง พระภิกษุทั้งหลาย สนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ข่าวว่าพระสารีบุตรเถระ เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ได้ให้ราธพราหมณ์ผู้ขัดสนบรรพชา เพราะระลึกถึงอุปการะคุณแห่งข้าเพียงทัพพีเดียวเท่านั้น ฝ่ายพระราธเถระ ผู้ควรแก่โอวาท ก็ได้อาจารย์ที่ดีเป็นผู้ให้โอวาท พระบรมศาสดาทรงสดับการสนทนา สรรเสริญพระสารีบุตรเถระนั้นแล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระสารีบุตรเป็นผู้ประกอบด้วยความกตัญญูกตเวที ในกาลบัดนี้ยังไม่สู้เป็นการอัศจรรย์นัก เพราะในอดีตชาติที่ล่วงมาแล้ว พระสารีบุตรถือกำเนิดใน อเหตุกปฏิสนธิ คือการปฏิสนธิด้วยจิตที่ไม่มีเหตุ ได้แก่เกิดในกำเนิดเดรัจฉาน แต่เป็นผู้มีใจประกอบด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรม นั่นแหละน่าอัศจรรย์นัก พระภิกษุทั้งหลายกราบทูลถามว่า ในการไหนพระเจ้าข้าที่พระสารีบุตรเถระบังเกิดในอเหตุกปฏิสนธิ และประกอบกตัญญูกตเวทีพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสาธก อารีนจิตตชาดก ซึ่งมีเรื่องเล่าไว้ในอรรถกถาชาดก คัมภีร์ขุททกนิกาย ชาดก แห่งทุกกนิบาตความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาลที่ล่วงมาช้านานแล้ว มีพวกบุรุษช่างไม้ประมาณห้าร้อยคน อยู่แถบเชิงภูเขา ได้พากันไปในราวป่าใหญ่ เพื่อตัดต้นไม้เอามากระทำสัมภาระต่างๆเป็นจำนวนมาก และเมื่อตัดต้นไม้แล้วจึงนำมารวมกันเป็นแพใหญ่ แล้วหย่อนลงไปในแม่น้ำคงคา ปล่อยล่องรอยลงมาตามลำแม่น้ำ ในครั้งนั้นมีช้างตัวหนึ่ง เอางวงโน้มเหนี่ยวเกี่ยวกิ่งไม้ กิ่งไม้นั้นทานน้ำหนักช้างไม่ไหว ก็หักลงมา ช้างนั้นเสียหลัก เท้าไปเหยียบต้นตอไม้แหลมแทงเท้าจนทะลุ เกิดความเจ็บปวดทนทุกขเวทนาแสนสาหัส จนไม่สามารถพยุงกายลุกขึ้นได้ จึงต้องนอนทนทุกขเวทนาอยู่ที่นั้นเอง พอเวลาล่วงมาได้สองสามวัน พวกช่างไม้เดินทางผ่านมาที่ช้างบาดเจ็บอยู่ ฝ่ายช้างนั้นได้แลเห็นพวกช่างไม้เดินเข้ามาใกล้จึงดำริว่า เราจะมีชีวิตอยู่รอดได้ ก็เพราะอาศัยบุรุษเหล่านี้ช่วย คิดแล้วจึงค่อยๆทรงกายลุกขึ้น เดินขโยกขเยก เดินตามพวกช่างไม้เหล่านั้น พวกช่างไม้เหล่านั้น คั้นเหลียวกลับมาเห็นว่าได้มีช้างเดินตามหลังมา ต่างคนก็ต่างตกใจกลัว พากันวิ่งหนีไป เมื่อช้างเห็นผู้คนเหล่านั้นกลัว จึงหยุดยืนอยู่กับที่ แต่ถ้าพวกช่างไม้หยุด ช้างก็เดินกระโผลกกระเพลกติดตามไปอีก เป็นอย่างนี้หลายครั้ง นับเป็นที่น่าฉงนสงสัยนักหัวหน้าช่างไม้จึงมาใคร่ครวญว่า เหตุไฉนหนอ ช้างตัวนี้ พอพวกเราหยุด ก็เดินตามเรามา ครั้นพวกเราเดินหนี กลับหยุดยืนอยู่เฉยๆ ชะรอยจะมีเหตุในช้างตัวนี้เป็นแน่แท้ เมื่อคิดดังนี้แล้ว จึงร้องสั่งให้บริวารปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ส่วนตนเองนั้นนั่งคอยดูท่วงทีของช้างนั้นว่าจะมาไม้ไหนกันแน่ เพราะไม่รู้ว่าช้างนั้นจะมาร้ายหรือดี เมื่อช้างนั้นเดินเข้ามาใกล้ พวกช่างไม้ด้วยอาการเป็นมิตร และแฝงไปด้วยความเจ็บปวด บาดแผลที่เท้านั้น เพื่อจะแสดงให้พวกช่างไม้ได้รู้ถึงความล้มจึงล้มตัวนอนกลิ้งนอนเกลือกไปมา แล้วก็นอนนิ่งๆอยู่ในที่นั้น หัวหน้าช่างไม้จึงได้เดินตามไปพิจารณาใกล้ๆ จึงเห็นว่าช้างตัวนี้ได้รับบาดเจ็บ ต้องการความช่วยเหลือ จึงได้ร้องบอกพวกช่างไม้บริวารว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายผู้เจริญ ช้างนี้มาด้วยความเจ็บไข้ มิใช่จะมาด้วยเหตุอื่น ท่านทั้งหลายจงลงมาเถิด ว่าแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ช้างตัวนั้น ได้แลเห็นแผลซึ่งถูกตอไม้ตำที่เท้า จึงใช้พระคว้านปากแผล เพื่อจะจับเสี้ยนตอไม้ให้ได้ถนัด แล้วใช้เชือกผูกเสี้ยนตอไม้ แล้วช่วยกันฉุดกระชาก ดึงเสี้ยนออกมา และรีบบีบปากแผลนั้น คั้นเอาน้ำเลือด น้ำหนองที่ขังอยู่ในแผลออกจนหมด แล้วชำระล้างแผลด้วยน้ำฝาด ทายาสมุนไพรตามที่พวกตนได้เข้าใจ ชั่วเวลาไม่นานเท่าไหร่ ช้างนั้นก็ฟื้นจากการเจ็บปวด ลุกขึ้นได้ เมื่อหายจากเจ็บไข้แล้ว ช้างจึงดำริว่า พวกช่างไม้เหล่านี้มีอุปการะแก่เรามาก เรารอดชีวิตมาได้ก็เพราะพวกเขาเหล่านี้ เราควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อชนเหล่านี้ คิดแล้วจึงกลับไปสู่ที่อยู่ของตน และได้นำพาโปดกลูกช้างเผือกมาให้แก่พวกช่างไม้ พวกช่างไม้ได้แลเห็นโปดกลูกช้างเผือกนั้น ก็มีความยินดียิ่งนัก ด้วยคิดว่าช้างตัวนี้ไปหาลูกช้างมาให้แก่พวกเรา ส่วนช้างนั้นครุ่นคิดอยู่ว่า เมื่อเรายืนอยู่ ชนทั้งหลายจะรู้ซึ่งกริยาของเราหรือ คิดแล้วจึงเดินหลีกหนีไปเสียจากที่นั้น ฝ่ายโปดกลูกช้างเผือก เมื่อเห็นพ่อช้างเดินไป ก็เดินตามพ่อช้างไปข้างหลัง ช้างผู้เป็นพ่อ ครั้นเหลียวหลังก็รู้ว่าลูกน้อยเดินตามมาข้างหลัง จึงส่งเสียงให้สัญญาณ เพื่อจะให้ลูกช้างเผือกนั้นกลับไปหาพวกช่างไม้ ลูกช้างพอได้ยินเสียงของช้างผู้เป็นพ่อ ก็กลับหลังไปยังที่อยู่ของพวกช่างไม้เหล่านั้น ช่างไม้เหล่านั้นก็รู้ทันทีว่าช้างตัวนี้ชรอยจะพาลูกมาให้แก่พวกเราอย่างแน่นอน จึงร้องบอกกับลูกช้างน้อยนั้นว่า ในสำนักของพวกเราไม่มีกิจการอะไรจะให้เจ้ากระทำดอก เจ้าจงกลับไปหาช้างพ่อของเจ้าเสียเถิด ลูกช้างน้อย เมื่อพวกช่างไม้บอกให้กลับ ก็กลับไปหาช้างพ่อ แล้วช้างพ่อก็ได้บอกให้กลับไปหาพวกช่างไม้อีก พวกช่างไม้ก็บอกให้กลับไปหาช้างพ่ออีกเช่นกัน ช้างพ่อก็บอกให้ลูกช้างน้อยกลับไปหาพวกช่างไม้อีก เป็นอย่างนี้จนถึงสามครั้งด้วยกัน จำเดิมแต่นั้นมาพวกช่างไม้จึงต้องรับเอาลูกช้างน้อยนั้นไปไว้ในสำนักของพวกตน และช่วยกันเลี้ยงดูอย่างดี พวกช่างไม้ได้แบ่งอาหารให้แก่ลูกช้างน้อยคนละปั้นคนละปั้น รวมอาหารได้ประมาณห้าร้อยปั้น ก็พอช่วยให้ช้างน้อยนั้น อยู่อย่างสุขสบาย ฝ่ายลูกช้างน้อยก็ช่วยขนทับสัมภาระเครื่องไม้ที่พวกช่างไม้ผูกมัดไว้ให้ตนขน เอาไปรวมสุมไว้เป็นกอง ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงนำอดีตนิทานมาตรัสเล่าจบลง แล้วจึงมีพระพจนาถตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระสารีบุตรเป็นผู้ประกอบด้วยความกตัญญูกตเวที มิใช่กาลบัดนี้เท่านั้น ในปางบรรพระสารีบุตรผู้นี้เกิดเป็นช้างใหญ่ คือช้างผู้พ่อผู้มีสภาวะรู้จักคุณูปการที่ผู้อื่นกระทำไว้แก่ตนดังเรื่องที่กล่าวมานี้ ส่วนทาระเถระผู้มีความเพียรพยายาม ทั้งเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย เป็นที่รักใคร่ของอาจารย์ ได้เคยเป็นโปดกลูกช้างเผือก ตัวว่านอนสอนง่ายและขยันเอางานเอาการนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า มีพุทธฎีกาตรัสพระคาถาว่า บุคคลเห็นผู้ใดมีปัญญา เป็นผู้กล่าวข่มขี ผู้ชี้โทษว่าเป็นเหมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ พึงคบผู้มีปัญญาเช่นนั้น ซึ่งเป็นบัณฑิต เพราะว่าเมื่อคบท่านผู้เป็นเช่นนั้น มีแต่คุณอันประเสริฐ ไม่มีโทษที่เลวทราม หรืออีกนัยหนึ่งที่มักจะพูดกันว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล พระราธเถระหลังจากบรรลุอรหันตผลแล้ว ก็ยังสนใจในการเพ่งพินิจธรรม วันหนึ่ง ขณะนั่งพินิจธรรมอยู่ในกระท่อม เกิดฝนรั่วลดลงมาทางหลังคาที่มุงไม่ดี ท่านคิดเปรียบเทียบว่า เรือนที่มุงไม่ดี ก็เหมือนกับจิตที่ไม่ได้ฝึกฝน จึงได้กล่าวว่า เรือนที่มุงไม่ดี ฝนตก รั่วรดได้ จิตที่ไม่ได้ฝึกฝนก็เป็นเช่นนั้น เรือนที่มุงดี ฝนตกรั่วรดไม่ได้ จิตที่ฝึกฝนไว้ดีก็เป็นเช่นนั้น ราคะย่อมรั่วรดไม่ได้ พระราธเถระท่านดำรงอายุสังขาร ช่วยกิจการพระศาสนา พอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน ในบั้นปลายชีวิตของท่าน คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ไม่ได้ระบุว่าท่านดับขันธปรินิพพานที่ใด แต่ท่านคงดำรงขันธ์อยู่พอสมควรแก่กาล จึงดับขันธปรินิพพานแหล่งที่มาของข้อมูลเนื้อหาพุทธประวัติเรื่อง พระราธเถระ พระภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย เว็บไซต์ ที เอช ดอท วิกิพีเดีย ดอท โอ อาร์ จี เว็บไซต์ โมคคารานะ ดอท คอม ที่มาของรูปภาพ บทสรุปเรื่อง พระราธเถระ พระภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย พระราธเถระ เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเมื่อวัยชรา โดยพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ ด้วยวิธียติจตุถกรรม เนื่องด้วยตอนเป็นราธพราหมณ์ เคยถวายข้าวสุกหนึ่งทัพพีแก่พระสารีบุตร ด้วยความกตัญญูกตเวที ที่พระสารีบุตร ได้รับข้าวหนึ่งทัพพี จึงเป็นผู้บวชให้ราธพราหมณ์ เมื่อบวชเป็นราธเถระแล้ว พระสารีบุตรท่านจะแนะนำสั่งสอน พระราธเถระ จะเข้าใจได้รวดเร็ว และเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย คติธรรมที่ได้จากเรื่องพระราธเถระคือ เรื่องความกตัญญูกตเวทีของพระสารีบุตร ที่ระลึกถึงการถวายข้าวสุกหนึ่งทัพพีของราธพราหมณ์ ท่านจึงเป็นพระอุปัชฌาย์ให้พระราธเถระ และคอยให้คำแนะนำสั่งสอนพระราธเถระ ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับพระเถระราธเถระด้วย คติธรรมอีกประการหนึ่งคือ พระราธเถระ ถึงท่านจะบวชในวัยชราอาวุโส เมื่อพระสารีบุตรแนะนำสั่งสอนสิ่งใด ตักเตือนท่านก็ปฏิบัติตามโดยดี ไม่โกรธเคือง จึงได้ชื่อว่า พระภิกษุผู้ว่าง่าย สอนง่าย ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูลเนื้อหา พุทธประวัติเรื่อง พระราธเถระ พระภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย ขอให้อานิสงส์ที่ได้ประโยชน์จาก พุทธประวัติเรื่องพระราธเถระ พระภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย จงดลบันดาลให้ท่านเจ้าของข้อมูลทุกแหล่ง ตลอดจนท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสำเร็จ มีความสุขกาย สุขใจ ไร้ความทุกข์ มั่งมีสีสุข ไร้โรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอยุติรายการเสียงธรรมสร้างสุขแต่เพียงเท่านี้ ขอเชิญท่านติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจในโอกาสต่อไป ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลสู่ผู้ที่สนใจเป็นวิทยาทาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากชมพูพันทิพย์